ดำๆพี่เห็นดำๆในน้ำพี่น้อง โอ้ตัวบงามเลยพี่น้องผม โอ้ยินเสียงนี่มุบจุบมึงพี่น้องอยู่บ่ เกี่ยวกับเขามุนเอเล่เลย โอ้ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน ดุดดุดดุด โอ้สวยอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีท่านที่เขามารับชมนะครับเนาะ อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศครับวันนี้พาพี่น้องมา เลาะปักเบ็ดครับ ได้เงียแม่ง จิ้งหรีดมาพี่น้อง จิ้งหรีดเหลือแต่ใส่รอบก่อนเนาะ บ่เปลี่ยนพี่น้องใส่รอบก่อนบ่มา อ่าได้แต่พอใส่แรงแล้วก็ได้กู้เบ็ดกลับบ้านแต่ตอนกลางคืนเลยครับ บ่เปลี่ยนมื้อนี้ก็เลยมาเลาะขาย น้ำ ติดลำห้วยจักหน่อยนะพี่น้อง ฝนเพิ่งตกเศร้าบางยาเนี่ยพี่น้องผมเกือบว่าจะบ่ได้มาใส่แล้วเนาะ เกือบจะบ่ได้มาปักเบ็ดแล้ว พอดีฝนหยุดให้ ป้ากับห้องอยู่ทั้งฝน เอาพี่น้องผมมาปักเบ็ดลังแรกแหกมันครับพี่น้องสิเป็นยังไงมื้อนี้จังค่อย ลุ้นนำกันครับพี่น้องผมเป็นกำลังใจให้เนาะ เอาครับผม ลังแรกแหกมันครับ มีแมงจิ้งหรีดเนาะ จิ้งหรีดก็เป็น จิ้งหรีดแดงน้อยพี่น้อง จิ้งหรีดเลี้ยงเนาะจิ้งหรีดซื้อเพิ่นครับผม นะหลังแรกแหกมันครับ เด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาขออยากขอกินน้ำเด้อมื้อนี้ ให้มันมัน ไอ้เมื่ออยากเมื่อกินเด้อ เอาหลังที่สองก็เสียวนี่แหละพี่น้องผม ใส่ไปใกล้ๆกันนี่เนาะ เบ็ดกับสี่สิบกว่าหลังครับ ชุดเก่าแหละเบ็ดเก่าเก่าๆเมื่อท่านเห็นใหม่อยู่ เพราะว่ามันก็พอใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะเบ็ดได้สองสามปีแล้วครับแต่ว่าเปลี่ยนดวงอยู่บ่เศร้า แต่ว่าขั้นเก่า ไปครับผมขอเวลาปักเบ็ดแป๊บครับเพราะว่าคำเดี๋ยวจังค่อยรุ่นตอนยามน้ำกันเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้สิหมานพอได้อยากได้กินบ่ เพราะว่าปลาปีนี้ก็อยากอึดครับพี่น้องผมแต่ว่าเอาได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันพี่น้องส้มบรรยากาศเอาเนาะไปครับผม เราป้องน้ำไหลนี่จักหน่อยพี่น้อง พอคาป่ามาซ่อเนาะ ป่าไม้กับว่าท่านใหญ่ปานใดพี่น้องผมปลาคอกับพึ่งซ้ำนิ้วมือนี่เนาะ การได้เปิดไฟแล้วพี่น้องผม บ่เห็นหง เหยียบเหีย มันเป็นตัวจิ้งหรีดน้อยครับพี่น้องน้อยน้อย พอดีเบ็ดเบอร์เบอร์สิบสองครับ สิบสองของผู้มีที่เคยใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมันมาเด้อ บางมือก็มานพอได้กินพี่น้องบางมือก็ <laughs> พอแล้วจะแรงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวทง ชมบรรยากาศทงทงท่าๆพี่น้องผม สารบ้านเฮา เป็นยังไง เพื่อคลายเครียดครับ ไปครับผม เนี่ยจิ้งหรีดก็อยากปักยากแน่ครับเพราะว่ามัน มันนั่นตีนมันเหนียวเนาะพี่น้องเนาะมัน กันใกล้อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นคอเข่าครับพี่น้องเราต้องเฮ็ดที่จริงๆเอาแค่ขามันย้อนใส่น้ำเนาะดีดดิ่งนั่นนั่นนั่น คันลอยแบบแบบลอยเลยก็ บางเทื่อมันสายเอ็นเฮาย่านมันจะขึ้น คอเข่าครับไปครับผม น้ำก็อยากลดครับพี่น้องฝนบ่ตกว่าหันฝนบ่ตก ประมาณสองสองมื้อสองมื้อหรือสามมื้อเลยพี่น้องแต่ว่าตกก็ลิ่นๆนะพี่น้องพอ พอจะ แสบคิงเนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิส่งแห้งแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็บ่มีน้ำเพราะว่าโตเรื่องปลายนี่ บ่ได้ตึงน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเขามันอ่อนครับผม แต่ว่าปล่อยน้ำลงจักหน่อย ว่าสิหาเวลาไป ลงหนองจักมืออยู่ครับพี่น้องหนองตาลที่ตะเกาเคยไปเนาะ ปีนี้บ่ทันไปจักเที่ยครับปีนี้ หาเลาะแต่ตามบ้านพอได้ กิน เพราะว่ายากภารกิจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว มื้อใดไปเดี๋ยวสิชวนพี่น้องไปนำจังติดตามมือครับผม ไป น้ำลดกับข้ามีป่าครับ เพราะช่วงน้ำขึ้นมาใส่เทียนึงเนาะ ก็บ่ถือไปครับพี่น้องผม ป่าอึดปีนี้ป่าอึด ยอมรับ เอาขอเวลา พักเวียจักแป๊บนึงครับผมเพราะว่าเพื่อจะแล้วน้องกะสิมืดพอดี พอได้นี่จังค่อยรุ่นตอน ย่างกลับครับพี่น้องย่างยามเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม อนุญาต
พี่น้องผมใส่เบ็ดแล้วได้ยินเสียงดิ้นครับผม ยินเสียงดิ้นแล้วเบิ่งอุ้ย หมูบจุบฟุบเลยครับพี่น้อง หมูบจุบฟุบเลย อุ้ย นี่พี่น้องผมเห็นดำๆอยู่ เห็นดำๆในน้ำพี่น้อง โอ้ตัวบังงามเลยพี่น้องผม โอ้ยินเสียงดิ้นหมูบจุบฟุบเบิ่งพี่น้องอยู่บ่ อยู่อยู่เนาะ โอ้ยอยู่อยู่พี่น้องผม อยู่ อยู่อยู่ งามเลยพี่น้องผม ปลาลูกได้ครับสงสัย เก็บก่อนพี่น้องมาใส่ ถุงก่อนครับ เพื่อความมั่นใจ มานะครับผม ไปพี่น้องผม หลังนี้พี่น้องผม ปลาดุกครับปลาดุก ใส่ถังเลยพี่น้องมันเบิดเมียแล้ว <laughs> ไปครับผมหมานนะครับ ใส่เบ็ด ได้ บ่ได้ฮอดยามเนาะพี่น้องเนาะ ได้กู้เลยครับผม เพราะว่าเหยื่อเบิดเนาะ เห็นปลาดุกตัวหนึ่ง แต่ก็มาเห็นหลังนี่ครับพี่น้องผมมัน อ่า ดึงอยู่พี่น้องผมนี่ครับ ปลาอีหยัง โอ้ดึงแห้งเลยพี่น้องผม มึงรู้เกี่ยวกับเขามุนเอเล่เลย โอ้ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน รุดรุดรุด โอ้สวยอยู่พี่น้องผมให้สวยอยู่ครับผม เอาพี่น้องผมโอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ มันมีเหยื่อครับผมเหยื่อเบิด เอาอนุญาตเก็บครับพี่น้อง เหยื่อเบิดแล้ว เสียดายผมมีเหยื่อพี่น้องผม ปลาที่มีอยู่เนาะสายนี้เนาะ เพราะว่า บ่บ่ท่านใส่จักเทียให้พี่น้องผมเป็น เป็นมองไม้เนาะ นะครับ ตัวนี้บ่ท่านหล่อนแต่ว่าก็สิได้กู้คือเก่าพี่น้องผมได้ถอนคือเก่าเพราะว่ามัน ถอนมาหลายแล้วครับผมถอน กู้ เมื่อบาทครับเพราะเหยื่อเบิดพี่น้อง เหยื่อเหลือจากจะ ใส่เที่ยวก่อนเนาะ มันเบิด ก็ต้องกู้พี่น้องผมจังรอรุ่นมือใหม่ครับพี่น้อง มือนี้ สงสัยสิ ได้ กู้กลับบ้านนะพี่น้องผม โอ้ย บ่ได้รุ่นเลยพี่น้องเลย เหยื่อเบิดเนาะ นะสรุปผลพี่น้อง กู้เบ็ดมาแน่แล้วมันหล่อนเนาะพี่น้องเนาะเหยื่อเบิด เลยกู้มาถึงเมื่อวันแล้วครับแต่ว่ายังอยู่ เรื่องไฟประมาณสิบหลังนี่แหละหล่อนครับ <laughs> แต่สิได้กู้กลับบ้านครับพี่น้อง แล้วได้ปลา คอตัวนึงครับเที่ยวนี้กับปลาดุกเนาะ นี่ครับ ใส่สวยอยู่พี่น้องแกงเป็นอยู่ ครับรอบก้อนผมเนาะพี่น้องเนาะตัวแรกๆไข่แน่อยู่ครับ แต่บ่ท่านได้ใส่แล้วผมเนาะ นี่ครับปลาดุกครับตัวนึง <laughs> ไปใส่ถังอุ๊ย จุดจุดจุด ถังเบิดเมียก็เลยเอาปลาใส่เนาะพี่น้อง จุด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  ตกเตี่ยซะบ่ตกเตี่ยซะบ่ นี่ครับโอ้ถือดีอยู่พี่น้องถือริมหนวดเนาะ นี่ครับพี่น้องปลาดุกกับไข่แน่อยู่ครับผมปลาดุกเก่า กับบ่นี่ปานใดบ่ตัวน้อยปานใดเนาะ
สามพี่น้องผม เอาอันมีเหยื่อใครอยู่พี่น้องอีกจักเที่ยวเนาะ อีกจักเที่ยวจัง กลับบ้านพักผ่อนแล้วก็จังดุนน้ำเศร้าใครอยู่พี่น้องพี่เหยื่อเบิด เอาขังไว้ก่อนพี่น้องจังจะไปล่อรุ่นกู ชุ่ม อยู่ริมห้วยเนาะพี่น้องเนาะ สิบกว่าหลังครับ
ไปครับพี่น้อง ไปกู้เบ็ดส่วนที่เหลือเนาะฝนกำลังจะมาครับคุณ เสียงมาแล้ว <laughs> ฝนกำลังจะตกอีกเนาะ มันเบ้นก็ตกมาเทียนึง คันตกช่วงนี้คันตกแห้งกับไข่แน่อยู่พี่น้องผมพอได้การกบหน่อยเนาะ การกบหน่อยพ่อ ได้ไปป่นไป ตำน้ำพริก กินกับตุ๊บต้มหน่อไม้คักเคลื่อนนี่พี่น้องป่นกบหน่อยเนาะ โอ้ฝนกำลังตกพี่น้อง เอาครับขอเวลากู้เบ็ด สิบกว่าหลังนี่ก็เนาะเป็นตาได้แต้มบ่ ตื้มกันบ่เนาะเพราะว่าได้ ก็ได้สามแต้มพี่น้องผม เอาก็สิพอได้อยากได้กินอยู่ครับผม ใส่เบ็ดเดือเบิด เอา เดี๋ยวผมจะห้ามกล่องก่อนครับ <laughs> โอ้ยนี่ยังบ่ทันหลอนเลยครับพี่น้อง ไปได้รอบกู้แล้วเนาะ ต้องถอนครับพี่น้องบ่หลอนก็ต้องถอน ได้เวลาแล้ว แบบนี้บ่หลอนเลยพี่น้องผมเอ้ย แต่ตอนหัวแรงหลอนดีขนาด รอบบางหันหลอนดีขนาดพี่น้อง โอ้ยบ่มีป่าบ่ ไต่ขึ้นหน้าขึ้นนู่ไป โอ้ป่าอึดบ่พี่น้องป่าน้ำลงป่าพวก หากินบ่ อุ้ยหลอนแล้วพี่น้องหลัง เอากบเด้อพี่น้องกบ หลังนี้เห็นตาแดงๆ ปลาอย่างพี่น้องผม นั่นดีนั่นดีมีแต้มนั่นดีดี ปลาเชื่อมใหญ่ปลาเชื่อมใหญ่ ปลาเชื่อมปลานางพี่น้องผม เชื่อมนาง โอ้รุ่นนี้ก็ได้จักเศร้าแม่ก็โอเคได้พี่น้องผมโอ้ สุดครับแม่บักใหญ่เลย โอ้ฝนก็มากำลังมาพี่น้องเก่ากบตัวหนึ่งที่นี่ตัวพี่น้องผมไม่เห็น ฝนตกบ่ขึ้นมาบ่ มันบ่ขึ้นมานะ โอ้ยหนังนี่บ่มีหยังอีกแล้ว
เนาะกู้เบ็ดแล้วพอดีพี่น้องผม เบ็ดสิบก็ลังเกรดเนาะโอ้ บ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ได้แต่เท่านั้นล่ะ <laughs> ไอ้ปลาเสี่ยมตัวนึงไปมึงยาแค่เดียว ปลาเสี่ยมน้อยปลาเสี่ยม <laughs> เอาทางน้ำกันก่อนครับ แต่รู้ผลเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้ได้แกงอยู่ครับได้แกงอยู่ แล้วอยู่ดอกสักสองคาบอยู่มันป้นออกก็จะได้สามคาบพุ่นละ <laughs> หาพอได้อยากได้กินพี่น้องถือว่ามาจอบเนาะเงียมเหลือเนาะอ่าครับผมผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับ อิสานเลาะท่งไอ้เชียงทิศเนาะปักเบ็ด เงียได้หน่อย <laughs> ก็ถือว่าหมานดูพี่น้องผมก็ขอลาพาจากพี่น้องเนาะครับเนาะก็ขอฝากคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญกับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับเดี๋ยวหน้าสิพาไปลุยทั้งใดเนาะ เอาครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ หมานหมานหมาน รายการ